ในที่สุดก็มีการอัปเดตสักที แล้วก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับเกม Zombie Warfare กันนะครับผม ห่างหายไปนานตั้งสี่เดือนเลยกันทีเดียวอะนะ เอาละถึงวันนี้มันจะอ่าอัปเดตแล้ว แต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมจะลงคลิปวันไหน ถ้าผมลง late ก็แสดงได้ว่าผมขี้เกียจตัดคลิปแค่นั้นแหละ เอาละถ้าสังเกตได้ว่าด่านหัวเนี้ยเนี่ยสี่ด่านเนี้ยมันจะมีด่านมาเพิ่ม ซึ่งผมต้องไล่เก็บดาว นี่ ดาวมันจะเพิ่มมา แต่นั่นไม่สำคัญที่สำคัญก็คือนี่ mission นี่ อ่า มันจะเป็นสถานีใต้ดิน ผมตั้งชื่อให้มันอีก มันจะมีสิบสองสถานี ซึ่งผมเล่นไปแล้วสถานีหนึ่งเพราะผมอยากลองว่ามันโหดขนาดไหน สรุปคือด่านแรกคือแม่งโหดขนาดนั้นว่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นนะครับผม ผมได้ทำการเก็บไอ้เหรียญฟ้านี้มา สี่พันเจ็ดร้อย อัน ซึ่งฟาร์มนานชิบหายเลย คุณคิดว่าผมจะซื้อ skin อะไรครับ ก็แน่นอน นี่ อุตส่าห์ปั้นมาทั้งทีต้องตัวนี้ ไป let's go ซื้อมันเลย สวยงาม และไอ้ Oppo Thailand ไปชุไอ้ skin นี้ผมว่าดีนะ เพราะว่ามันเป็นสายตำรวจ และทีนี้ผมจะได้เล่นเซตตำรวจสักที เอาละเรามาลองเล่นนี้ดีกว่า ว่ามันจะโหดขนาดไหนกันเชียววะ ต้องอ่าเก็บดาวให้มันครบถึงสามดาวนะครับผม น่าจะใช้เวลานาน น่าจะนาน โคตรโคตรอุ้ย นี่มันจะมีเวลาขึ้นนะครับผมให้เราฆ่าทั้งหมดนี่หกตัว เดี๋ยวนะ มันมีอ๋อถูกแล้วหกตัว นับผิดนึกว่าเจ็ด เอาฮะ ฮะ เมื่อกี้มันสับวืดแล้วไม่ใช่เหรอวะทำไมมันสับคืนได้ น่าจะบั๊กมั้ง โอ้ นักดับเพลิงเว้ย ไป let's go บอกว่าคงไม่โดนไฟเผาตายนะ แพะคุยไปโดน ระยะไกลกว่า แพะ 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 โอเค easy อ้าว ตายก่อนเบอร์ เฮ้ยคุณเว้ย คุณว่ะ มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอสับแม่งคอขาด แปะ เรียบร้อย easy เอาละเมื่อเราเล่นจบด่านแล้วมันจะมีให้รับของนี่ ซึ่งโหโคตรดีอ่ะ คือมันได้อ่า แบงก์กาโมนี้ประมาณรวมสิบห้าอันเนี่ย โคตรคุ้ม สามารถซื้อ skin ได้เลย ซึ่งแบบโคตรดี ดีจริงดีจริง เอาล่ะเล่นต่อไปเรื่อยๆ แล้วแม่งก็จะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วสิ เอาล่ะไป let's go จัดการมัน ฮะ ทำไมอยู่ๆติดพิษวะแปะ แปะ แปะ จู่ๆก็ติดพิษเฉย อะไรวะเนี่ย อัปเดตใหม่นี่ผมไม่ได้ตามอะไรมาเลยนะ ทำไมอยู่ๆตัวละครผมติดพิษวะ โอ้เยอะดีนะเนี่ย Let's go ไปวิ่งไปซับมันเปาะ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 แล้วเปาะไม่ตายเลยนี่เจอตำรวจกูนี่ผมไม่รู้ว่าสายตำรวจนี่ทำอะไรได้กดถูกไม่ได้แล้วฆ่ามัน ฆ่ามัน แปะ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 สวย ได้ไหม โอเคได้สวยงาม อู้อืมยากแน่ๆซับเออนั่นแหละ ได้ไหมสามดาว ไม่ได้เว้ย
A few minutes later.
สวย สามดาว ไป mission ที่สี่ไป let's go อู้ตัวพิษทั้งนั้นเลยเว้ย ชิบหายแล้ว แล้วมีตัวเวลสิบเอ็ดด้วย อืม งานยากแน่ แต่ไม่เป็นไร ด่านแรกมันให้ค่าทั้งหมดอยู่แล้ว ไม่ต้องเครียดอะไรมาก แปะ แปะ อืม ด่านแรกไม่จำกัดเวลาฮะ เพราะฉะนั้นก็ ขยี้ไม่ให้แหลก อืม ด่านแรกไม่จำกัดเวลาฮะ ได้สามดาวแน่นอนอะ วัดเดี๋ยวเดี๋ยวว่าไม่น่าใช่ละ โอ้ ยากอยู่นะเนี่ย ไป ซอสพริกร้ายแรงแพะโอ้โหไม่ตายด้วยเจริญ ขนาดซอสพริกร้ายแรงยังฆ่ามันไม่ตายเลยคิดสภาพดิต้องอึดขนาดไหนอะ เจอกูซอสพริกร้ายแรงซอสพริกร้ายแรงเจอกู แปะแปะลุมลุมเรียบร้อย <laughs> โดนขยี้เฮ้ยได้ซอสพริกกลับมาด้วยดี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 คุ้ม อู้อะไรวะเนี่ยโอ้โหแม่งเชี่ยแล้ว เอาละเอาน้ำมา โอ้มันมีตัวกันกายภาพเยอะมากเลยเว้ยแล้วก็ตัวกันกระสุนเชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห ไปยิง ไม่ยิงวะโอ้โห นานเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น แปะแปะแปะเวลสิบเอ็ด easy แปะ เกิดมา โอ้โหหนึ่งวิก็ไม่ให้กูเจริญ โหทำไมมันให้เวลานานจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันบล็อกเลย วัด มันบล็อกกูใช่ไหม ยับกูว่าแล้วมันบล็อกกูจริงด้วย แล้วกูจะเอาตัวอะไรมาแทนได้ดีโอ้โหตัวแบกกูโอ้ตายหาแล้ว โอ้โหเวลสิบห้ากูออกเลย มาผมล้อเล่นเฉยๆใครมันจะไปยอมวะ มา let's go เอาละขั้นแรกก็ต้องเตรียมตัวเพื่อซื้อไอ้ตัวปืนกลหนัก และไอ้หานี้แม่งก็เฮือเฮือเฮืออยู่เนี่ยน่ารำคาญเว้ย เฮือเฮือ อ่ะแทง โอเค แปะแปะแปะสวยแปะแปะแปะ ไปต้องการตัวอ่า ไม่ว่าบัฟแม่งซอสพริกอร่อยเหาะ เอาไปปืนกลหนัก let's go อืม easy ไม่ยากอย่างที่คิดนี่หว่านึกว่าจะยากยากหน่อย ฮะมี part สองด้วย กูเวลสิบห้าพ่องแล้วทำไมมันให้กูเซตนี้มาเนี่ยอันนี้เซตฟาร์มเงินกู แล้วทำไมมันให้กูเซตนี้โอ้โห ฮัลโหล ทำไมมันให้กูเซตนี้เซตนี้ฟาร์มเงินไอ้หำ อันนี้เซตฟาร์มเงินกูปะหำ เออชนะอยู่ ไอ้นี่เซตฟาร์มเงินกู ไอ้จันไรไอ้เช็ดแมม อู้ตัวอะไรวะเนี่ยจำไม่ได้ไม่เคยเห็น เอาล่ะไป let's go มันมาแล้วมันถูมาแล้วไปแทงก่อน แปะสวย ไป let's go ตัวปืนกลหนักกูเชื่อมั่นในตัวมึงแปะแปะ จัดการมันตัวปืนกลหนัก มึงหมุนอะไรของมึงเนี่ยพี่เออ ได้ยิงไม่โดนนะประเด็นเออเจริญตีมันนั่นแหละมีตัวเนียนด้วยนี่ เดี๋ยวนะฮามเร็วๆเสียเวลา ไปเออ อู้ Diamond Head อือไม่เจอกันนานเลยนะเพื่อน และแม่งเวลสิบห้าซะด้วยเจริญแล้วกูต้องไปเปลี่ยนกูต้องไปเปลี่ยนใช่ไหมเนี่ย เซตนี้ผมไม่น่าไหวแน่นอนเลย ดูดู damage ที่ผมตีแม่งดิโคตรเบาเจริญกูจะเอาอะไรไปสู้เนี่ย และแม่งล็อกเซตฟาร์มเงินให้กูด้วยนะ โคตรชั่วไอเวน โอ้ยกูไม่มีตัว แมม ตายหาตายหูกันหมดแล้ว อืมเผาไป สับคอสับคออืมอืม อืม เอาไป แปะ ตาย อืมเผาเผา แม่งไม่ตายด้วยนะประเด็นเนี่ยมันเหลือตัวหนึ่งเนี่ย ตีดิโอ้โหเออซ้ำแม่ง ดีนะเซตนี้ผมเอาไฟมาด้วยโอ้โหกูจะโชคดีไปไหนวะเนี่ย แม่งดีนะเซตนี้แม่งมีไฟอยู่ บูตัว ตัวกันกระสุนเว้ย ไป ใช้กระติกน้ำคุ้มเลยกูวันนี้ เอาล่ะไป let's go มันถูมาเลยเว้ย ไม่เป็นไรนายตำรวจกู ไม่ใช่นายนางเออเอิมช่างแม่งกันแล้วกัน ผู้ชายผู้หญิงวะ หูอึดอึดชิบหายเลย my god อึดมาก มันอึดจังวะ อืมซอสพริกไปอืมตีตีตีเออ วิ่ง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  เออ ไอไอหานี่แม่งมีการดูลาดราวด้วย อู้ มีตัววันไซแล้วก็มีตัวนี้ด้วยเว้ยไป let's go กูเชื่อมั่นในตัวมึง บัฟด้วย แพะ ไอสัตว์ติดโล่เย็ดเข้ ตายหาแล้วชิบหายแล้วติดโล่อืมเผาเว้ย ให้ตัวระเบิด อืม อยู่ไปนี่นี่นี่ให้ตัวระเบิดยิงนี่นี่นี่จะได้ระเบิด จะได้ฆ่ากันแบบง่ายๆ easy easy หน่อย แปะเออทีบี้กูวิ่ง เออเกือบโดนไฟไฟเผาไหม้ตายไปแล้วมึง นี่ทีนี้ผมก็สามารถซื้อไอ้นี่ได้สักที ซื้อให้น้องเปเปอร์แล้วนะครับผมนี่ ซื้อมานายตำรวจนายที่อะไรนางสิ เอาล่ะทีนี้เราก็ได้เซตตำรวจมาแล้ว